ตู้จุ่มการ์ดวันพีซในไทยตู้แรกของประเทศ
โย
อยู่ที่เมกาสะพานเหล็กนะฮะ ชั้นหนึ่งเลยเดินมาวนๆ เดี๋ยวก็เจอมีโปเกมอนจุ่มละ290 บาท มี100จุ่ม มี350 บาท100จุ่มของวันพีซแล้วก็มีจุ่มซองด้วย อ๋อซื้อซอง อันนี้คือซื้อเลย
ซื้อแพ็คซื้อแพ็ค
แพ็คละ80สองแพ็คละอุ้ยราคาโอเคนะ
ถ้ามึงดูดิอย่างเงี้ยเพิ่งออกเลยแต่ดูราคาดิ
เออมัน 790เอ้ยราคาดีนะ
มันมีหลายเรียกให้เลือกมันเหมือนหลายแถวว่า1 2 3 4 5 6 7 8
อ๋อ นี่เราก็เลือกเลย สุ่มการ์ดวันพีซเบอร์9ไป พร้อมเปย์อ่ะ
มังงะนามิมาดิ
ได้อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ไปอ่ะโอ้ยมาแล้วนี่อยู่นี่
ไอ้กล่องที่คุณเคย
กล่องเหมือนที่ญี่ปุ่นเลยอ่ะ เหมือนแบบ feel ญี่ปุ่นเลย ถ้าใครอยากได้ feel จุ่มญี่ปุ่นนี่ก็มาลองกันได้นะ หรือว่าถ้าใครชอบจุ่มก็ร้านเราก็มีจุ่มเรื่อยๆนะ
เติร์ดเติร์ด
เตอเตอเดอเดอเดอเตอเตอเตอโอ้โห
อุ้ย
100 อสูรใครวะเนี่ย
ไคโด PRB เฮ้ย ถือว่าประมาณอันนี้ประมาณ
350ก็
200 กว่าบาทนี่250
เจ็บไม่เยอะเกลือ
เกือบคืนทุนเกือบ
เจ็บ
ไม่เยอะ
คืนทุน
ไม่เยอะ โอเค อันนี้เดี๋ยวเราเก็บไปแจกไหม
ได้
ก็
ถ้าใครสนใจใบนี้ครับ กดไลค์กดแชร์คอนเทนต์พวกเรานะครับ
ซุ่มแจกในไลฟ์ซุ่มแจกในไลฟ์